สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับเป็นรุ่น WA หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น สาม อี นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะนี่นะครับอ่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น สาม อี นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะขึ้นชื่อเรื่องการที่เขาเป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถดูแลรักษาเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับอ่าพวกเครื่องเอ่อเครื่องยนต์เกียร์ของเขาเนี่ยไม่ค่อยมีไฟฟ้านะครับเป็นระบบ manual แทบจะทั้งคันเลยนะครับมีที่หน้าจอนิดเดียวเท่านั้นนะครับ <laughs> เป็นเครื่องเล็กธรรมดานะเกียร์ก็เป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับดูแลง่ายนะครับเนี่ยนะอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเขามาสภาพค่อนข้างสวยมากๆนะครับเนื้อตัวของเขาเนี่ยมาสวยมากๆเลยนะครับเป็นรุ่นสามมีอายุก็จริงนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเนื้อตัวมาสวยมากๆนะครับเนี่ยนะฮะอ่าเดี๋ยวไปดูรอบคันกันก่อนนะครับเริ่มจากสภาพปากบุ้งกี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นบุ้งกี่หนึ่งคิวครึ่งแบบนี้นะครับอ่าตามสไตล์รถตักไซส์ WA หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็จะเป็นบุ้งกี่คิวครึ่งแบบนี้นะครับเนื้อบุ้งกี่ก็มาเต็มเลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะดูอกดูเพลาของเขานะครับสวยมากนะครับคันนี้นะครับ เนี่ยนะฮะรถแห้งเดิมทั้งคันเลยนะครับ อ่าสวยนะครับสวยจริงคันนี้นะครับแขนเขินเนี่ยก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับเนี่ยนะฮะเป็นเนื้อเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับบุ้งกี่ด้านหลังก็มาเนื้อเต็มเลยนะครับผมนี่นะฮะ ขนาดยางของเขาเนี่ยก็จะเป็นยางเบอร์ สิบแปดจุดสี่ ยี่สิบสี่ นะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นไซส์มาตรฐานของรถตักไซส์หนึ่งคิวครึ่งอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะฮะลูกค้าลองดูเนื้อตัวใกล้ๆนะครับ เนื้อตัวเนียนๆมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะบังโคลนบันไดเนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญดูยาง <laughs> ดูดอกเขานะครับยางเขาโคตรใหม่เลยนะครับยางใหม่มากนะฮะสภาพยางมาสวยมากๆนะครับเนี่ยนะฮะ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ อึ๊บอ่านี่ นะครับ <laughs> สภาพเครื่องยนต์มาสวยมากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับอ่าเป็นหกสูบเทอร์โบนะครับ เนี่ยนะสภาพรอบคันมาสวยมากนะครับ นี่นะฮะ สวยนะครับยางนี่ก็โหสวยจริงๆนะครับคันนี้นะครับหล่อทุกมุมเลยนะครับนี่นะเดี๋ยวมาดูฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับรหัสเครื่องของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยรหัสเครื่องที่เขาใช้งานอยู่จะเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยสองนะครับตัวนี้นะครับอ่า หก ดี หนึ่งร้อยสองนะฮะ เนี่ยนะครับสภาพเครื่องฝั่งเทอร์โบฝั่งหัวฉีดเนี่ยมาสวยหมดเลยนะครับนะนี่นะแล้วก็ที่สำคัญเครื่องยนต์เขาก็ทำงานได้แน่นดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะสภาพเนื้อตัวอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็สวยเช่นกันนะครับพวกคัสทรงคัสซีบันไดบังโคลนเนี่ยสวยหมดเลยนะครับไม่ได้มีรอยผุเลยนะ อ่าเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์กันต่อนิดนึงนะตัวนี้ก็เป็นเกียร์ torque นะครับตามที่ผมได้เกริ่นไปในต้นคลิปนะครับก็จะเป็นระบบเกียร์ torque ง่ายๆเลย manual manual เลยนะครับดูแลง่ายนะครับ เนี่ยนะครับเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้นะครับสภาพเกียร์ก็แห้งสวยดีมากๆนะครับเนี่ยนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันในสภาพที่นั่งบนคนขับกันนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับ test กำลังให้ลูกค้าดูกันนิดนึงนะครับเราจะได้รู้ว่ากำลังของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปไปดูกันครับเนี่ยนะครับพอขึ้นมาในส่วนของที่นั่งบนคนขับนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัวรถตัก ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น สาม อี คันนี้นะครับอ่าสภาพภายในก็เหมาะสมกับสภาพภายนอกเลยนะครับตัวนี้ก็ภายในมาสวยเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยแตกหักตรงไหนเลยนะครับเนี่ยนะเพดงเพดานสวยหมดนะครับมาเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับระบบ control ที่เขาใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็น control เดียวแบบนี้นะครับอ่าเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเป็น control เดียวแบบนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็เกียร์เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่เกียร์นะครับเดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังสี่เกียร์แบบนี้นะครับนี่นะฮะอ่าเดี๋ยวลองกำลังแขนกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ ยกตัวลอยแบบชิวๆนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะนิ่มดีมากๆเลยนะครับอ่าปั๊มแรงนะตัวนี้นะครับ นะฮะจังหวะการยกคงยกแขนทำงานก็ทำงานได้ไวและก็นิ่มดีปกติเลยนะครับนี่นะฮะอ่าเดี๋ยวมาลองระบบเกียร์กันบ้างนะครับนี่นะฮะเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับดึงขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองไล่เกียร์นะครับจากเกียร์หนึ่งเนี่ยไปถึงเกียร์สี่เลยนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ถอยหลังเกียร์หนึ่งนะ นี่นะครับลองเกียร์ด้านหน้าบ้าง เกียร์หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะฮะ แล้วก็เกียร์สี่นะครับ เนี่ยนะเกียร์ใช้งานได้ครบนะครับระบบการหมุนพวงมาลัยของเขาเนี่ยช่วงจังหวะการหมุนเนี่ยก็ทำได้นิ่มดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าเดี๋ยวลองไล่เกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับเริ่มจากเกียร์สองนะฮะตะกี้ลองเกียร์หนึ่งไปแล้วนะครับ นะเกียร์สอง สามนะครับแล้วก็ สี่นะครับเนี่ยนะ อ่าจังหวะการเปลี่ยนกงเปลี่ยนเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำได้นิ่มดีมากๆเลยนะครับแล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยก็ทำได้แรงดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น สาม อี คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU นะครับ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย ห้าสิบ รุ่น สาม อี คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรขึ้นอยู่นี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาเปรียบเทียบนะฮะมาลองดูตัวจริงลองขับลอง test นะครับเจ้าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น สาม คันนี้นะครับหรือว่าอยากจะลองมาเปรียบเทียบกับรถยี่ห้ออื่นไซส์อื่นเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับที่ผมจะมี location ที่ร้านนะครับพร้อมกับรูปแล้วก็วิดีโอของแต่ละคันเนี่ยส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะอ่าคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาเนื้อตัวสวยมากๆนะครับเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติหมดเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA หนึ่งร้อย รุ่น สาม อี คันนี้นะครับอ่าสำหรับท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ